หรือไม่จริง
นี้ครับเกือบไปแล้วครับชูย่าในเอ่อขออภัยครับชูยะนะครับคือแต่ดีไว้อ่า
อื มยังดีครับที่ตามกลับมาได้ครับ เจ็ด นาทีครึ่งตรงนี้ที่เหลืออยู่ครับเหลือประมาณสามสิบสี่
他就他就不又来啊，
วินาทีนะฮะที่ AirDrop
อือหือ
不如我的命。
อีกลูกนึงเนี่ย จะ drop ลงมาแหละครับ อืม
ต้องครับแล้วเก็บทรัพยากรกันไปก่อน โอ้โหแล้วไลเกอร์ครับตรงนี้ได้สาม
ไลเกอร์ฮะ
item box กันไปครับ คือเรียกได้ว่าเป็นของเอ่อเป็นสิ่งที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะครับทรัพยากรนะครับเอ่อ item box แล้วก็ airdrop นะ มีไม่ว่าจะเป็นกระสุนปืนนะครับ เอ อี ดี นะครับหรือว่า pain นะ ต้องมีกันเลยทีเดียวแต่ตรงนี้เหมือน airdrop กำลังจะลงกับพี่ต้าครับแล้วเขาเริ่มตั้งรถจะไปกันเลยหรือเปล่าฮะ
ใช่เลยครับ แล้วนี่ครับเหลือ ห้า วินาทีเท่านั้นครับที่ AirDrop จะ drop ลงมาครับ แล้วไมกี้ขับรถมาวิ่งมาปัดปาดอยู่นิดนึงครับ
เอาแล้ว
วนๆกันไป airdrop drop ลงมาแล้วแล้วโอลาฟอยู่ตรงนี้ครับปากฉลามกันคนละหนึ่งทีครับมาแล้วเรียบร้อยเลยครับก้อนเมฆก็ไปสับเพื่อนสังงั้นครับโอลาฟหายไปมีหนึ่งคนมีใครจุ่มอยู่ไหมมีใครจุ่มอยู่หรือเปล่าเควินตรงนี้พยายามจะตัดออกมาเหมือนกันแต่เป็นโซโลมอนที่ไปเก็บมาได้เลยครับเบกลาเก็บโซโลมอนต่อไมกี้เก็บเควินชูยาเก็บรีเบลแล้วไหลมาต่อเนื่องเลยตอนนี้หายไปหลายคนเลยเลยครับ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ
ถูกต้องค้รับ ตรงนี้ผู้เล่นของไลเกอร์ครับ ดูแล้วเหลืออยู่แค่ หก คนเท่านั้นครึ่งทีมแต่ตรงนี้ครับ ในขณะเดียวกันดูไว้คิวลอยครับ เก็บธงแล้วโดยที่ยัง
ใครวะเนี่ย
เหลือปะพี่อะช่วย
ไม่มีผู้เล่นของทางฝั่งไลเกอร์เข้ามานะ พยายามจะเข้ามาเหมือนกันแต่มีปืนตัดไปก่อนครับแซมคูเปอร์
เหลือสิบเอง
แล้วมีมาโก้ก็ไปตัดเก็บเลยครับ
ไอ้เหี้ยเนิร์ด ตั้งชื่อเหี้ยอะไรเนี่ย
ตรงนี้เพื่อที่จะการแล้วธงนี้ครับ เรียบร้อยครับดูไว้ได้ธงที่สองมาอย่างไม่ยากมาก สิบต่อห้า ครับผมฮะ
โอ้โห นี่เลยครับ เหมือนจะมีการ fight กันเกิดขึ้นแล้วหายไปหลายคนครับไลเกอร์ครับ แล้วตอนนี้เนี่ยโดนไล่ต่อด้วยแอนดรูยังไงแล้วมาสับหนึ่งสับสองสับสามหรือเปล่า เล็งเข้ามาสับข้างหลังสับกลางหลังแต่ยังรอดอยู่ฮะต้องปั๊มออกไปก่อนครับในขณะเดียวกันชูยักษ์ก็มาไล่ตรงนี้แล้วเรียบร้อยแล้วครับสำหรับแอนดรูแต่ตรงนี้ก็มีเหมือนกันครับเกาเหลาเกาเหลาตรงไงยังไงเรียบร้อยโดนชูยักษ์กินเข้าไปเลยครับแม่
สับ ชึบ เรียกได้ว่าเป็นเกาเหลาที่ชูยะกินหมดถ้วยเลยครับเมื่อสักครู่นี้ฮะแล้วทางฝั่งของดูไว้ครับการอยู่ที่บริเวณธง A ของฝั่งตัวเองครับสามคนตรงนี้ไลเกอร์รอ respawn ขึ้นมาแล้วน่าจะเข้ามา retake พื้นที่อ้าวแล้วค่อยๆรุกเข้าไปในเขตธง A ของทางฝั่งไลเกอร์นะครับดูไว้โดยที่ยังไม่มีผู้เล่นของไลเกอร์เข้ามากันครับ
ล็อกเหลืออะไรล็อก
เอาล่ะ cooldown สิบสามวิครับพี่ต้าต้องรอดูว่าไลเกอร์แล้วมาเลยครับพี่ต้า
อืม เหลือ ยี่สิบ
ที่ไม่พี่สิบอ่ะ
โอ้แล้วนี่ครับเขามาตรงนี้ครับไคโดปีนออกมาก่อนแล้วเป็นมาโก้ครับไปเก็บโอลาฟมาอีกแล้วเฮ้ยไม้ตอนนี้นี่ต้องบอกว่าลันจัดๆเลยครับของมาโก้แล้วฟาดมาต่อเนื่องเหมือนกันครับในขณะเดียวกันชูยะตอนนี้เก็บธงแล้วไลเกอร์ต้องมาต่อแล้วไคโดไปต่อยคูเปอร์ตายเฉยเลยแล้วต่อยไล่มาเรื่อยๆแล้วโซโลมอนก็หาย
เก้าสี่สิบ สิบสองมึงก็โพไปเลยมึงยังจะให้กูอีกเหรอสิบสอง
เฮ้ยไอโด
ไปอีกหนึ่งเฮ้ยสลับเก็บสองไปแล้วเลยครับไคโดแล้วมาโก้ครับไป double kill มาเก็บก้อนเมฆมาเหมือนกันแต่ไปเก็บมอสเพื่อตัวเองมาเหมือนกันนะฮะแล้วตอนนี้ kill feed ของดูไว้มันไหลมาเรื่อยๆและชูยะเก็บธงไปได้อีกแล้วนำห่างไปสิบห้าต่อห้าแล้วล่ะครับ
ล็อกเจอบ้านนะ
ไม่สามารถ้เข้าไปกันธงของตัวเองได้เลยครับไลเกอร์โดนตัดตั้งแต่เข้าทางเข้าตรงนี้เลยครับแล้วมาโก้ไปเก็บแซมคูเปอร์มาอีกหนึ่งครับไลเกอร์เหลือเควินจิมมี่ไว้ครับตรงนี้พยายามจะดันเข้ามาให้ได้ครับอย่างน้อยต้องได้ผู้เล่นกลับไปบ้างแหละแล้วเควินไปเก็บชูยะเมื่อกี้ที่เป็นมือเก็บธงของทางฝั่งดูไว้ไปได้มาโก้วิ่งมาตีไปทีนึงนี่เลยครับหมายเพียงคนเดียวของดูไว้แล้วตีอีกทีนึงหาจังหวะอยู่หวดรอบเดียวแอนดูลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงเลยอะ
โอ หรอ อุ้ย โอ้ย โอ้กลายเป็นไคโดเหรอครับที่ตีมาเหมือนกันโอ้แล้วไคเควินครับโดนมาโก้เก็บไปต่อเนื่องเลยตอนนี้เจ็ด kill แล้วครับแล้วตายศูนย์เท่านั้นครับโอ้โหมาโก้ตอนนี้ยัง
โอ้ยเจ็ดคิว
run จัดครับในขณะเดียวกันตอนนี้เหลือเวลาเหลือเวลาอีกประมาณ ยี่สิบ วินาทีครับที่ Airdrop อีกลูกฮะจะ drop ลงมาคูเปอร์ของไลเกอร์ก็ขับรถวนๆมาแล้วเลยครับและนี่โดนไล่ฮะรีเบลเขาพยายามจะไล่ที่ป๊อปปี้ครับหลังมาโอ้โหต้องบอกว่ามาจากดาดฟ้าครับไล่ลงไปชั้นหนึ่งเลยฮะ โอ้โห
เมื่อสักครู่นี้ครับไลเกอร์ครับเข้าไปบริเวณธงของตัวเองคำนวณเวลาน้อยไปหน่อยนะน่าจะเข้าไปเร็วกว่านี้สักนิดนึงครับพอทางฝั่งของดูไว้เขามากันไว้หมดแล้วมันเลยยากๆหน่อยแต่ไคโดเก็บธงในจังหวะที่ไลเกอร์ออกมา airdrop แบบนี้ครับแล้วไม่มีผู้เล่นของไลเกอร์อยู่ที่ธง
โอ้ย
B เลย
โอ
เรียบ้ร้อยครับไคโดครับเอาธงที่สี่มาให้ทางฝั่งของดูไว้ได้ยี่สิบต่อห้าคือคะแนนที่ดูไว้นำอยู่ครับพี่ตา
โอ้จังหวะดีมากครับรอให้เขาไปเก็บ airdrop ครับแล้วตัวเองก็เก็บธงอยู่แล้วกลายเป็นว่าไลเกอร์เนี่ยเสียตรง
เออ
airdrop ด้วยนะครับต้องเข้ามาเก็บธงต่อแล้วครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตามห่างอยู่สิบห้าแต้ม
ครับ
เอาจริงๆเนี่ยต้องเก็บนะธงเนี่ยเอาจริงๆต้องเก็บได้แล้วครับไม่งั้นเนี่ยอาจจะ
อืม
ตามเวลาไม่ทันนะฮะ
ถูกต้องครับคือตอนนี้เนี่ยเขาต้องการถึงสามธงด้วย
โอ้
เอเวลล่างนะเอเวลล่าง
กันครับกับ cooldown เนี่ยที่มีอยู่
ได้
ขับไปไหนได้ไหม
ธงหนึ่งนาทีแบบนี้ผมคิดว่า
ไม่ขับไม่เอา
ตีเสมอยังทันถ้าเก็บได้ตอนนี้เลยแต่ดู
ครับ
ขับไม่ขับไม่เอา
ไว้ตรงนี้ on fire จะจัดเฮ้ย kill feed ขึ้นมาสีดำแบบนี้ครับเก็บเข้าไปแบบนี้แปด
โอ้ โหหาย อืม
ขอบคุณนะ
เจ็ดแปด kill โอ้โหไลเกอร์หมดหน้าตากเลยครับ
โอ้โหดูไว้ครับวันนี้มาเข้มไปไหนไม่รู้ว่า
ทำไมไม่เอารถประมูลไปรีฟันเหรอ
เก็บไปเยอะเลยครับแล้วมอสตรงนี้ครับห้าคิวสาม
เออ
ไปรีฟันมาแล้ว
อะไรที่เขาให้ refund อีกรอบคืออะไร
จะดันเข้ามาเหมือนกันนะไลเกอร์ครับคือเขาก็
ก็อีกรอบก็ไปรีฟันมาแล้วไง มัน เมื่อเช้าไปรีฟันมาเมื่อเช้า ขาดจังวะ มันขาดจังวะไอ้เหี้ย
แล้วหนูในชมพู
เอาดี
แต่ชมพูมันหน่วงอ่ะไม่เอาไม่ขับ
ขับไปดิขับไปดิ
ขับได้ไหม คนเลือดหมดตาย
เอาดีเฟี้ยวจัดเลยนะ
พอดีบาปจัดอะ
จะ ตำรวจจับไม่ได้นะทางเนี้ย
พี่แพรจะพูดแบบนั้นตำรวจมาจับน้องได้เหอะเคยมีวันหนึ่งอะที่เขาแบบมีตีกันเยอะๆแล้วประเทศมันหน่วงใช่ไหม แล้วแบบหน่วงแล้วหน่วงอีกอะแบบตำรวจมันยิงสี่ล้อได้ในพริบตาอะ
เออมันแค่คนยิงสี่ล้ออะ ถ้ารถมันว้าอย่างเงี้ยแบบพึบพับพึบพับพึบพับอะ ดูดิ
เราไม่อยากขับรถเราวิดีโอใหม่ดีกว่า เนี่ยแถวเนี้ยไม่หน่วงละ ถ้าน้องเห็นปกติ
เอาดีปกติเหรอแถวนี้
เออเนี่ยภาพน้องปกติเนี่ยน้องขับซิกแซกนะ
เชี่ยปกติจริงวะ
มันจะหน่วงแค่ตรง แดนชมพูกับ โรงพยาบาลอ่ะ
เออไม่วาร์ปเลยอะ เฟียวนะ ไม่เป็นไรเลยอะเมื่อกี้
<laughs> อยากคุยด้วยเลย
เอาจริง
ไม่ขับรถให้พี่แวนอีกต่อไป
ๆเจ็ดแปดศูนย์
พี่จิ๋วเงินค่าของเอาไว้ที่ดิ้งก่อนใช่ไหมอันเนี้ย โอเค
พี่แวนจะไปต่างประเทศใช่ไหม
ใช่ว่าจะบินไปเม
แล้วทำไมประตูมันหายอ่ะ
ว่าจะบินไปอเมริกา ไปปะ
เมกาบานา
ไม่ใช่ สหรัฐอเมริกา
ทำอะไรอ่ะ
ไปเที่ยวดิ
เอ้าก็นึกว่าแบบไปทำงานไปนั่นไปนี่
เขาไปเที่ยวกัน
ไปด้วย
ฮะ ไปไหนเนี่ย
ไปเที่ยวด้วย อเมริกาไม่ใช่เหรอ
พี่แต่ว่าวันนี้พี่จะไปลิสลิสไปเที่ยวลิสอะ
ไหนไปไหนนะ
ลิสอะลิส
ลิดิซึน
ใช่ลิสซิน ลิสซินบอย
โอ้ยจะตาย พี่แวนจะไปแล้วใช่ไหม
ใช่ไปแล้วเจอกัน
ไปยิน เคเจอกัน
เจอกันไม่ใช่ต้องการ
เจอกันเมื่อเจอกัน
เจอกันเมื่อเจอกัน มันขาด
เอาสินทำอะไร
มันขาดไปว่ะ
เอ็มพาวเวอร์
เอ้ยไอ้เหี้ย กลุ่มไอ้ไอ้นักบอลเขาซัดกันแล้วเหรอวะ กูว่าไปเตะบอลแต่กูมีกลุ่มนักนักบอลอะเฟี้ยวปะ
อ้อมไปด้านหลังบ้างหรือหาเส้นทางการเข้าใหม่
อืม
ๆ บ้างครับ ไม่งั้นเนี่ยพุ่งเข้าไปเนี่ยจะเจอลั่น ๆ อย่างไม้ของมาโก้
ภาพมันแหลกๆปะวะคนดู
หรือแบบว่าตัวมือปืนที่คอยยิงตัดไว้อย่างทิศที่พยายามยิงอยู่จากทางฝั่งของดาดฟ้าเนี่ย
ภาพมันไม่ลื่นปะ
ครับ
มันก็เข้ายากหน่อย ฉะนั้นแล้วฉะนั้นแล้ว
อืม
มันแหลกๆปะวะภาพอะ
เนี่ยถ้าให้ดีก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในการเข้าทำ หรือในการสวนกลับสักเล็กน้อยอะครับ ไลเกอร์ครับ
ถูกต้องครับ
โอ้
เปลี่ยนการจัดกำลังคนเปลี่ยน timing นิดเดียวครับ ผมว่าในครึ่งหลังนะครับไลเกอร์ยังมีสิทธิ์นะ ยังมีภาพให้เห็นอยู่ครับ แต่ว่าต้องปรับเปลี่ยนกันสักนิดหน่อยเท่านั้นเอง เออ
ใช่เลยครับผม ยังไงก็ตามแต่ครับ ไลเกอร์ครับ
ครับ
ผมต้องบอกว่าใครที่เป็นแฟนคลับไลเกอร์เนี่ย ก็ยังไม่หมดหวังเสียทีเดียวนะกับแมตช์นี้ครับ
ยังมีลุ้นยังมีลุ้น
เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเราได้เห็นมาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่ลัคกี้ขวานซิ่งก็ตามนะครับ ที่มีการเสมอกันเกิดขึ้น หรือจะเป็นคู่ปิดท้ายนะครับผม
ครับ
ก็ยังมีการเสมอกันเกิดขึ้น ฉะนั้นแล้วไลเกอร์ครับ เกมครับมี ต้องบอกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผม ในขณะเดียวกันครับ ดูไว้ตอนนี้ก็ต้องรักษาฟอร์มดีๆ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เดือดจัดนะครับ ที่เก็บไปได้ นะครับผมก็ยังไงก็ตามแต่ครับ
ถูกต้อง
แฟนคลับดูไว้ครับ
ครับ
ผมฝากกดเลขหนึ่งแล้วกันนะครับแฟนกับ
อืม
แฟนคลับไลเกอร์ครับ กดเลขสองมานะครับผมจะได้แบบดูหน่อยนะครับว่าแฟนคลับทั้งสองทีมยังอยู่กันหรือเปล่า
ครับ
ไอ้กบที่หลุดจากมึงมามาไล่กูต่ออะ
นะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ย ทางฝั่งของผู้เล่น
ยินดีต้อนรับค่ะ
ทั้งดูไว้และไลเกอร์เนี่ยน่าจะเตรียมตัวกันพร้อมแล้วแหละครับ
ได้ครับพี่แฟง
ถูกต้องครับ อันนี้ขออนุญาตแซวนิดนึงนะครับเอ่ออยากจะถามพี่มาโก้ว่า
เดี๋ยวผมไปจกให้ครับพี่
เวลาเล่นนี่ต้องมียาแก้วิงเวียนอยู่ข้างๆไหมฮะ คือแกหมุนไม่หยุดนะ
<chuckles>
แกหมุน หมุนแบบว้าวอย่างนี้คือหมุนไม่หยุด
เออเออเออพี่มาโก้ครับพี่
<laughs> เดี๋ยวสังเกตเดี๋ยวดูรอบนี้ว่าคุณมาโก้เนี่ยเอ่อไม้เพียงคนเดียวนะฝั่งดูไว้เขาจะหมุนอีกหรือเปล่า
พี่มาโก้
ถ้าหมุนอีกเดี๋ยวผมส่งยาแก้ปวดหัวไปให้นะครับ
โอ้โฮ น่า น่าจะมึนหัวกันอยู่พอสมควรนะครับแหม่
เออ มึนอยู่แหละสิบเจ็ดอ่ะ เออมึนอยู่
โอ้โฮ ไม้หมุนติ้ว ๆ ๆ นะครับ แหม
ครับ
มารอดูกันครับว่าครึ่งหลังเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะ นะครับผม
อืม
ไลเกอร์จะแก้เกมได้ไหมครับ ในขณะเดียวกันแบนเฟสตรงนี้ผมเชื่อว่าไม้สามปลาฉลามหนึ่งน่าจะเหมือนเดิมนะครับ
เหมือนเดิม ครับ
เอา เอาแค่ไม้ตัวเดียวเมื่อสักครู่เนี่ยของมาโก้อะ ก็ค่อนข้างที่จะดูเดือดแล้วนะ
สิบเจ็ดนะ <laughs>
โอ้โฮ
คือเมื่อกี้เนี่ยไม้อันเดียวยังสิบเจ็ดแล้วถ้าให้ไม้ไปสามอันสิบเจ็ดสามคนนี่โอ้โห คือไม่ต้องยืนเอาเงี้ยคือเดินแล้วแบบโอ้ปูปะปูปะกันหมดนะครับ
อืม
เออ
ก็จริง ๆ อย่างที่บอกครับ เมื่อมันเป็นเน้นไฟต์เนาะ มีพื้นที่ที่ม
อืม
เป็นเนิน เป็นบันไดอะไรด้วยเนี่ย การปล่อยไม้รอดออกมาเยอะเนี่ย ก็ไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไรเลยครับ
เอาแล้วใช่ปะ
และไม่ใช่แค่
ครับ
ไม่ใช่แค่ทางฝั่งของมาโก้อย่างเดียวนะครับ อย่างฝั่งของไลเกอร์เนี่ยจะมีแซมคูเปอร์ที่ถือไม้เองเนี่ย เราก็ได้เห็นช็อตที่เก็บ
อืม
สอง เก็บ สาม อยู่เหมือนกันนะครับผม ฉะนั้นแล้วเนี่ยไม้เป็นตัวแปรค่อนข้างสำคัญครับในจังหวะ fight นั่นเองนะครับผม และยิ่งเป็น map ที่หรือแผนที่ที่มีเดินบันไดด้วยอะไรด้วยเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นตัวแปรสำคัญเลยทีเดียวครับ
อืม
ตอนนี้ครับเหลือเวลาอีกประมาณ สิบแปด วินาทีนะครับก่อนเกมครึ่งครึ่งหลังจะเริ่มครับ
ครับ
มาเอาใจช่วย เอาใจช่วย เอาใจเชียร์กันหน่อยฮะ ไม่ว่าจะเป็นดูไว้หรือไลเกอร์เลยก็ตามนะครับผมมา
ทำไม line up มันเปลี่ยนไปเยอะจังวะดูไว้อะ
ต้องครับท่านผู้ชมครับแล้วตรงนี้นะครับสลับฝั่งธงกันมาสักนิดนึงครับผมแต่สีเสื้อยังเป็นเหมือนเดิมครับไลเกอร์ครับสีแดงครับและดูไว้สีดำเจอกันเลยครับมา
ไอ้เหี้ย ใครวะเนี่ยเต็มไปหมด
อืม นี่นะครับ ขับรถมาก่อนเลยครับ ขนมจีนนะ ขนมจีนนี่ผมต้องบอกเลยว่าแฟนคลับเยอะอยู่พอสมควรนะ แอบเห็นอยู่เหมือนกันครับ
อ่า
และขับรถมา
อ๋อคนนี้เหรอ
นี่ครับขนมจีนหัวส้มเลยฮะ และขับมาเก็บ airdrop ครับ น่าจะเป็นตัวเก็บ airdrop ของทางฝั่งของดูไว้ครับ ในขณะเดียวกันก็มีโซโลมอนของไลเกอร์มาเหมือนกัน และลงรถมาแล้ว รอจอมอยู่ รอจุ่มอยู่ที่กล่อง มีใครมาไหมมีใครมาไหม
เอ้ย
มีใครมาแทงหรือเปล่า แล้วพิริยาครับ แทงขึ้นมาเหมือนกันแต่ขนมจีนเก็บไปได้ก่อน
เอ้ยเอาเรื่อง
แล้วโอลาฟไปเก็บขนมจีนมาเหมือนกัน แล้วตอนนี้ trade กันไปกันมาดูไว้เก็บไปได้สอง เก็บไปได้สาม
เอา
เฮ้ย แล้วหายกันเกลี้ยงเลย เฮ้ย แล้วมอส โอ้โห เก็บมาสามหรือเปล่า
ใครเอาพี่แฟกไปเล่นอ่ะ
โอ้โหไปเก็บกะลาเพื่อนตัวเองมาเหมือนกัน
โอ้ย
แต่เก็บได้เยอะอยู่พอสมควรเลยครับ
ไม่ไม่ใครเอาพี่แฟกไปเล่นอ่ะ
แม่ไลเกอร์ล่วงกันไปเมื่อสักครู่นี้นะครับสี่คนเลยครับท่านผู้ชมครับแต่เขาเอาผู้เล่นเข้ามากันไว้แล้วครับบริเวณ
เมื่อกี้ยังคุยกับกูอยู่เลยไอ้สัตว์ ใช่ปะเนี่ย
play zone แล้วดูไว้ยกครับเข้ามานำมาโดยนี่เลยครับชูยะวิ่งเข้าไปแล้วนะตัวเก็บธงทางฝั่งดูไว้แล้วไคโดโยเลยครับเข้ามาเข้าทำบริเวณธงของ
โอ้โห
เอ้ยไอโดตัวมันแข่งดีว่ะไอโดอ่ะ
ทางฝั่งไลเกอร์ครับปล่อยอยู่กับเลเบลตรงนี้แล้วข้างหลังครับมีทางฝั่งของชูยะเหมือนกันที่สับๆอยู่ฮะตัดอยู่ตรงนี้ตัดกันไปกันมายังไม่มีศพเกิดขึ้นครับแต่
อีอืม อืม
เอ้ยยี่โดเอ้ยโดเอาดีเอาดีโด
ไคโดยังโยงโยงตรงนี้
เอ้ย
โดเอาดี
ปริยะแล้วเก็บทางฝั่งก้อนเมฆมาก่อนเลยครับแล้วชูยะ
มันออกจะเลยดิ ต่อยทุกคนเลยดิเหี้ย
ตั้งปั๊มแบบนี้ครับเอายังไงดียังไม่มีใครได้ศพกันไปเยอะมากมายตรงนี้เอาหน่อยครับตรงนี้เอาหน่อยแล้วมาโก้มาเลยครับผมเก็บอันดูไปก่อนเลยแล้วไคโดยังหาจังหวะต่ออยู่เฮ้ยแล้วสองคิวขึ้นมาตรงนี้ครับแซมคูเปอร์มาที่คนเดียวของทางฝั่งไลเกอร์โดนเก็บไปแล้วอะ
โอ้โห โอ้โห เอ้ย
เฮ้ยสภาพ
โอ้ แล้วพากมาไม้เดียวเท่านั้นครับ มาโก้ฮะหายไปถึงกันสองคนเลยครับ แล้วไล่มาต่อหลังข้างหลังนี่เหมือนมาโก้จะไปเก็บมาต่อแล้วเก็บโอลาฟไปได้ด้วยแล้วครับ แล้วไคโดตอนนี้เก็บธงอยู่กะลา
ปั๊มบนเส้นปั๊มบนเลย
เอาแล้ว
ก็ไปเก็บคูเปอร์มาเหมือนกันมีใครวิ่งมาไหมเควินมาสับต่อมาสับต่อแล้วมาโก้พยายามจะทุบโดนปืนยิงตัดไปเลยเควิน
ค่ะพี่ ตรงเส้นปั๊มบนเลยอะ ใช่ครับหน้าปั๊มหนึ่งตัวแล้วก็สี่แยกปาก
ปัก
เล็งล็อกหัวแล้ววันป๊อกเท่านั้นขอไม้เดียวละห้าคิวก็เก็บไปแล้วครับมาโก้
ปั๊มหนึ่งตัวแล้วก็สี่แยกปั๊มหนึ่ง
ไอ้ชิโก้เอาดีไอ้สัตว์
โอ้โห
มาโก้ครับเมื่อสักครู่นี้แล้ว
ไว้เดียวเลยเหรอวะ
เฮ้ย
นี่กองจับเลยครับดูว่าแกจะทำอะไรต่อแต่ภัยพิบัติเก็บแอนดูไปแล้วครับไม่งั้นมาโก้ได้ศพครับ เอาล่ะขึ้นนำไปก่อนเลยค้รับดูไว้ครับห้าต่อศูนย์ครับกับเอ่อกับเวลาที่ผ่านมาเพียงแค่สองนาทีเท่านั้นแล้วจังหวะนี้ครับมีไฟใหญ่กันไปก็ต้องออกไปเก็บ
โอ
item box เก็บทรัพยากรกันสักนิดหนึ่งครับ โหเมื่อสักครู่นี้ไลเกอร์ไม่ใช่ไม่ดีนะ
อืมหื อ
timing การเข้าทำการเข้ามากันธงเนี่ยถือว่าดีมากครับแต่เมื่อสักครู่นี้คือต้องให้เลยผมขอพูดถึงเลยมาโก้นี่ครับ fight แรกแกกดไปเก้า kill ไอ้ขอไปห้า kill
ห้า คิวอะ
โอ้โหห้า kill นะแต่มาโก้คนเดียวเท่านั้นครับพี่ตา
อืม เมื่อสักครู่นี้เนี่ยถ้าใครได้กลับไปดูย้อนหลังเนี่ยดูได้เลยครับ ไม้เดียวลากกันหลายคนอยู่พอสมควรนะครับ มาโก้ครับ จริง ๆ นี่ไม่อยากพูดถึงเยอะสักเท่าไร แต่ไม่ได้ bias นะครับ
ครับ
ต้องบอกว่าเขาโชว์ฟอร์มเดือดจริง ๆ
เดือดจริงเอาเราก็ต้องพูดกันตามตามสกอร์แหละ
นะครับโอ้โฮเห็นกันผ่านจอเลยเนี่ย ใช่ครับ โอ้
เออ
เอาเลยครับ ไลเกอร์ ผมอยากเห็นแล้วครับว่าจะแก้เกมยังไงครับ ก็อาจจะต้องโฟกัสตัวไม้หรือเปล่านะครับผม เพราะค่อนข้างป่วนอย่างเห็นได้ชัดอยู่พอสมควรเลยครับ และตอนนี้ครับเหลือเวลาอีกประมาณ ห้า วินาทีครับก่อน
ขนมจีนว่ะ
Air Drop ลูกต่อไปจะ drop ลงมาครับ แล้วมีการ fight กันเกิดขึ้นตรงนี้แน่นอนครับ
ขอชม
เอาเลยครับแล้วตรงนี้ครับไมกี้ไปเก็บคูเปอร์มาก่อนเลยครับแล้วนั่งจ่อมเก็บทางฝั่งของ
โอ้โฮ
airdrop เลยครับขนมจีนครับโดยที่พิริยาครับวิ่งอยู่รอบๆครับคอยกันให้แล้วตรงนี้ไลเกอร์ถอดใจครับไม่เอาเลยครับส่งผู้เล่นเข้า
เฮ้ย
play zone หมดแล้วดูไว้กำลังตามไปแล้วกล้องตัดมาที่บริเวณตรงเอแล้วฝั่งดูไว้เฮ้ยไลเกอร์มีจังหวะ
หลับป่ะเฮ้ย
เฮ้ย
บุกขึ้นมาแล้วตรงนี้เควินนอนเก็บธงอยู่โดยที่มีปืนยิงนอนให้แบบนี้แต่มีมาเชของทางฝั่งดูไว้เขามาสับสองทีแบบนี้แล้วโดน้เก็บไปโดยมอสเลยครับเควินทำภารกิจเก็บธงอย่างไม่สำเร็จครับ
มีสิทธิ์ อุ๊ย โอ โอ้โฮ สับร้อยเลยครับ แล้วมาโก้ไปเก็บมาต่อเนื่องเลย เก็บไป สอง คิวครับ ก้อนเมฆและจิมมี่สายไปแล้วพิริยาตรงนี้วิ่งวน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยโก้มันโหดจังวะ
วิ่งวนๆอยู่แล้วก็มาโก้ไปเก็บแซมมาอีกแล้ว เฮ้ย มีใครต่อไหมอย่างนี้โดนแทงกันมาครับ ต้องไหลออกไปก่อนครับรีเบล ไม่งั้นน่าจะโดนต่อเนื่องเลยและไหลเข้ามาเก็บธงแล้วแหละครับสำหรับดูไว้อย่างไคโด
เอาดีน้อง
ไคโดวิ่งเก็บธงอยู่แบบนี้แล้วพิริยาเหมือนจะเห็นครับว่ามีใครอยู่เหมือนกันครับ แต่มาโก้ไปเก็บไว้มามอสไปเก็บแรมซี่มาเหมือนกันไคโดยืนนิ่งๆแบบนี้
ได้นะเนี่ย ไลเกอร์ไปไหน
ไม่ต้องมีใครมาแล้วหรือเปล่า เก็บไปเป็นที่เรียบร้อยครับ สิบต่อศูนย์ฮะ
โอ้ไลเกอร์หายไปไหนกันหมดครับนี่เลยครับหายไปไหนหายเพราะเงี้ยแล้วมอสเก็บโอลาไปอีกแล้วโห
โอ้
kill ขึ้นมาตรงนี้สาม kill รัวๆจากทางฝั่งของดูไว้ครับผู้เล่นของไลเกอร์ล่วงกันไปห้าคนโอ้โห
โอ้โฮ
ห้าคนในครั้งเดียวนี้การดงกันไม่อยู่เลยครับขึ้นนำไปก่อนอีกแล้วครับดูไว้สิบต่อศูนย์เลยครับกับห้านาทีโดยประมาณที่เหลืออยู่ โอ้ยจังหวะเมื่อสักครู่นี้
โอ้
มาโก้อีกแล้ว
โอ้โฮนอกจากมาโก้นี่ผมเห็นมอสเหมือนกันครับ
<laughs> ต้องพูดถึงอ่ะ
มอสนี่ก็
อ่า
Machete ครับ สับแหลกสับขาดอยู่หลายคนเลยครับ ไลเกอร์ตอนนี้เหมือนจะเป๋ๆกันหน่อยครับ อาจจะต้องมารวมกัน regroup refight กันหน่อยครับ ไม่งั้นเนี่ยอาจจะเข้าไปเสียเรื่อยๆเลยครับ โอ
ถูกต้องครับแล้วนี่ครับแซมคูเปอร์ไม้ของทางฝั่งไลเกอร์ยังหา
้
เฮ้ย
คิวไม่ได้ครับตรงนี้มีการไล่จับกันสักนิดนึงครับมือปืนของทางฝั่งดูไว้กับมือปืนของฝั่งไลเกอร์โดยที่มีชูยะ
โอ้โฮโอ้โฮ
เฮ้ยยิงกันไม่โดน
จากดูไว้มาคอยช่วยอยู่เกาเหลากระโดดไปตรงนี้แล้วมาเช
เฮ้ยยิง
อื้อ
สับเข้าไปทีนึงแล้ว
กันไม่โดน
ฮือ
ยังตัดกันไม่ได้แต่นี่ kill feed ไหลขึ้นมาแล้วสาม kill เฮ้ยแล้วมอสเอาเหมือนกันแล้วตรงนี้บางโก้เก็บไปสิบ
อืม อืมเนี่ยๆ มอสมอส มาโก้ มอสมาโก้
kill แล้วพี่ต้าคร บ
โอ้แล้วมอสมาโก้สลับกันไปกันมาแล้วเหวี่ยงไม้มาแบบนี้แอนดูเข้าหัวเลยครับมาโก้อีกแล้วแล้วไมกี้ไปเก็บมาเหมือนกันแล้วคิวลอยไปเก็บเลเบลมา
โอ้โห
โอ้โห
แบบนี้ครับดูไว้ครับดูไว้ได้หมดหรือเปล่าแล้วมาโก้ไม้หนึ่งสองหัวปั้นนั่นเฮ้ย
เฮ้ยล่วงเยอะ โว้ย
ขาดจัดเลยว่ะ
แรมซี่กับแซมหายไปครับและตอนนี้ไลเกอร์เหลือผู้เล่นอยู่แค่สามคนเท่านั้นโอ้ดูไว้แบบนี้เก็บธงฟรีหรือเปล่าไคโดและเรียบร้อยกันสิบห้าต่อศูนย์แล้วเลยครับ
ไฟขาดจัด
โอ
โอ้โหขึ้น
้
kill feed ยังกระสั่งได้ครับมาโก้ครับเมื่อสักครู่นี้รัวๆขึ้นมาเลยครับแต่เมื่อกี้เนี่ยมอสทำได้ดีเหมือนกันนะเออคือคอยสับคอยจัดการให้เออ
ใช่ครับผมว่าคิวไม่ต่างกันนะ มอสมอสกับมาโก้ในคิวน่าจะไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ครับโอ้โหน่าสนใจจริงๆครับว่าจะได้กี่คิวครับมอสอะแอบเห็นเหมือนกันว่าสับแหลกไปอยู่เยอะพอสมควรครับเหมือนประกบคู่กันเลยครับ kill feed มอสมาโก้เนี่ยจะขึ้นเห็นขึ้นให้เห็นบ่อยๆครับแล้วชูยะไปเก็บเกาเหลามาอีกครับตอนนี้เหลือเวลาสามวินาทีกับ airdrop ลูกนี้กำลังจะมาครับแล้วแทงกันไปกันมาแล้วมอสเก็บเพื่อนด้วยครับแม่โอ้โหซะอย่างนั้นฮะไมกี้หายไปแล้วเก็บ
โอ้ย
airdrop ลูกนี้ดูซิว่ามีใครจัดได้ครับแล้วมอสต้องมาชุบเพื่อนให้ก่อนครับเพราะว่าแทงกันไว้ครับต้องมาชุบก่อนไม่งั้นเพื่อนน่าจะโกรธฮะและก้อนเมฆมาสับหนึ่งทีสับสองทีขนมจีนเก็บอยู่เหมือนกันกับโอลาฟแต่กลายเป็นโซโลมอนครับโซโลมอนที่เก็บไปได้พิริยะถึงแม้จะปาดโซโลมอนไป
เอ้ย
โอ้ย
ได้แต่โซโลมอนเก็บไปแล้วแล้วโอลาฟแทงมาหนึ่งทีตรงนี้ครับโอลาฟยังได้อยู่โดนแทงขึ้นมาปักฉลามก็หนึ่งหนึ่งครับในขณะเดียวกันเควินเก็บธงเควินเก็บธงมีใครมาเปล่ามีใครมาเปล่ามีใครมาเปล่าตีไข่แตกเปล่าตีไข่แตกหรือเปล่า
เฮ้ยได้นะ หมุนหมุน
โอ้โหรถขาดไอ้เหี้ย
ตีไข่แตกหรือเปล่าและเรียบร้อยครับห้าต่อสิบห้ามาได้เลยครับในขณะเดียวกันไคโดไคโดตรงนี้ก็เก็บเหมือนกันไคโดก็เก็บเหมือนกันแล้วไว้มาแทงแต่ปืนยิงตัดไปแบบนี้ก็น่าจะต้องให้แต้มกับไคโดแล้วแหละครับและยี่สิบต่อห้าเลยครับยีนะ
เฮ้ยเฮ้ย พยายามจะตามขึ้น้มาครับไลเกอร์ครับแต่โดนน้ำห่างออกไปอีกครั้งหนึ่งแล้วชูยะยังสับอยู่ตรงนี้
โอ
เย็ดแม่พี่โดตัวตัวเก็บธงเหรอวะพี่โดเอาดิพี่
นะครับแรมซี่ปั๊มไปโดนถีบขึ้นมาทีหนึ่งแล้วขวาตรงนั้นมอสครับสับอยู่สับไว้อยู่แล้วมอสเก็บไว้ไปปริยาเก็บกระเหลาไปเอาล่ะทางฝั่งของไลเกอร์เหลือมือปืนอยู่คนเดียวด้วยเพราะเกาเหลาเป็นมือปืนแล้วโดนเก็บไปแล้วโดนไปอีกทีหนึ่งจิมมี่โดนฝั่งของไมกี้เก็บไปแล้วแอนดูแบบจะสไลด์ต้องเอาชีวิตรอดเลยหรือเปล่าแต่ไคโดโยมอยู่แบบนี้แล้วมอสเข้ามาตามสับตามสับแล้วชูยาครับที่คิวฟิล์มเก็บแรมซี่มามาโก้เก็บแซมคูเปอร์
โอ้ย
โอ้โห
แล้วปาดไปโอ้โหไมกี้หน้ากล้องสวยๆเลยฮะ
ปาดโอ้โห โอ้โหป่าตั้งแต่เชียงตั้งแต่สุไหงโกลกขึ้นไปเชียงรายแล้วนะครับแบบนี้
โอ้โหไกลจัด
โอ้ไกลมากครับป่าตั้งใต้ขึ้นเหนือมาแบบนี้หายไปหลายคนครับไลเกอร์ฮะโอ้โดนมาโก้ก็เก็บไปอีกแล้วครับ
สวนโชว์เลยเหรอวะ
โอ้โห
ไม่ทิ้งจังหวะให้ caster วิเคราะห์เลยครับสองทีมนี้ครับ
โอ
fight กันตลอดเว้ลานะตรงนี้จะเป็นตรง airdrop item box ตรงไหนก็ตามครับแล้วตัดภาพมาดูอาเธอร์ครับมือปืนอีกคนหนึ่งของทางฝั่งดูไว้เอ้ยแล้วไคโดกดธงอีกแล้วอ่ะเฮ้ยจะเอาคะแนนไปเยอะไปถึงไหนตรงนี้โดยที่มีสามคนตรงนี้คอยกันไว้ให้ด้วยครับแล้วมีมือปืนช่วยให้นอนหลับเก็บธงสบายไปอีกเอาล่ะตรงนี้เราไม่มีผู้เล่นของไลเกอร์เข้ามาเลยไม่มีเลยนะตรงนี้เราเรียบร้อยครับยี่สิบห้าต่อห้าห่างกันยี่สิบคะแนนครับ
โอ้ย โอ้ย โอ้ และนี่เลยครับ โอ้ แล้วไปเก็บมาได้ต่อด้วยครับ มาโก้ครับ แล้วไหลมาตรงนี้ทาง
โอ้ ยไอ้โก้มันหิวแล้วไอ้โก้มันหิวแล้วสิบหกคิวมันเอายี่สิบแล้วไอ้โก้มันเอายี่สิบคนละไอ้ยี่สิบคิวละกูว่า
ก้อนเมฆครับไปเก็บคิวรอยมาเหมือนกัน มาโก้โดนยิงปืนยิงตัดไว้อยู่ครับคิวไปสิบหกคิวแล้วด้วยคนคนนี้ โอ้ แล้วแซมก็ไปเก็บจิมมี่มาเหมือนกัน แล้วลากไม้มาคมๆหรือเปล่า เจอกับก้อนเมฆ ก้อนเมฆยังไง ก้อนเมฆโดนไม้เหวี่ยงมาเหมือนกัน แล้วมีคนมาหมุนมาต่อ
ลำลำ
แล้วปืนก็เหมือนจะโฟกัสที่มาโก้ แต่ไว้ไปเก็บพิยามเหมือนกัน
โอ้โห
แล้วมาลากต่อคมๆที่แซมครับ
โอ้โห
แล้วไปพิบัติก็โดนเก็บไปเหมือนกัน แล้วมาโก้เก็บไว้มาแบบ
เฮ้ย
โอ
นี้ โอ้โห
้
ยังไงยังไง
เฮ้ยเอาอีกเหรอ
แรมซี่ แรมซี่ตรงนี้เหลืออยู่คนเดียว แล้วมาโก้ก็ตีเพื่อนไปเลยแหละแม่
ตีหมดไม่สนลูกใคร
ตรงนี้ครับเอาเพื่อนไปเหมือน้กันแต่แกกดไปสิบแปดคิวครับถึงจะเก็บเพื่อนไปบ้างก็ไม่มีใครว่าเลยครับแล้วไมกี้ครับหาจังหวะแทงไปตรงนี้ก่อนไม่ลดหันหลังแบบนี้ก็เรียบร้อยเลยครับโดนปิดไปอีกหนึ่ง
โอ โอ้
หนึ่งนาทีสิบวินาทีโดยประมาณที่เหลืออยู่กับตรงนี้ไลเกอร์ห่างอยู่ยี่สิบคะแนนยังไงก็ไม่ทันแน่ๆแหละ fight กันอย่างเดียวนะเอาเอาหน่อยไลเกอร์อย่าไปเสียศักดิ์ศรีครับยังไงก็ต้องมาลอง
อืม
fight ดู
ไอโดเก็บธงไอโด
fight ต่อ fight แต่ตรงนี้แอนดูโดนไคโดครับเอาสนับเก็บไปเลยตัดภาพไปอีกที่หนึ่งนี่ครับชูย่ามือเก็บตรงทางฝั่งดู
โอ้โห
โอ้ยเยสุยะ
ไว้โดนโอลาฟแทงไปตรงนี้เรียบร้อยครับเฮ้ยเก็บธงอีกแล้วเหรอ
โอ้ยเด้ง โอ้โห แล้วเป็นมือปืนด้วยฮะที่เก็บธงอยู่นะตอนนี้นะโอ้โหเรียกว่าไล่ที่ออกไปให้หมดครับแล้วปืนโหหันมาครับรีเฟกไว้รุ่นจัดๆครับยิงตัดออกไปได้ก่อนครับแล้ววิ่งมาเก็บธงต่อแหละแบบนี้
ดูเยโดครับไอเยโดหิวจัดครับไม่ยอมเก็บธงครับให้ปืนมาเก็บ ใช่ไหมเนี่ยไอโด ไอโดใช่ไหมเนี่ย
แม่ โอ้โหก็เกินไปครับดูไว้
เอามือปืนมาเก็บธง
โอ
จริงครับดูไว้หยามจัดๆนะบอกว่าเอามือปืนคนเดียวก็ได้ครับให้ติ๊กมาเก็บธงครับแล้วเก็บชิวๆแบบนี้ครับไม่มีผู้เล่นของไลเกอร์เข้ามาเอ๊ะเมื่อกี้ได้ยินเสียงรถนี่ไงมาแล้วครับนำไปโดยโซโลมอนแต่ตรงนี้ไม่ทันครับสุดท้ายสามสิบต่อห้าคือคะแนนที่มีอยู่และไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้อ้าว
้
เฮ้ย
เอา
เดวินพยายามจะเก็บธงแต่โดนมาก็หวดไปแล้วสาม kill ตรงนี้ขึ้นมารัวๆจากดูไว้แต่แซมคูเปอร์เทททางไปพิบัติกลับมาได้เหมือนกันแล้วเรเบลไปเก็บเก็บธงแล้วแล้วมอสสับไปทีนึงโอ้โหต้องการคะแนนจริงๆแต่ตรงนี้เจ็ดวินาทีโดนสับไม่ปล่อยเลยดูไว้ไม่ปล่อยเลยอ่ะ
อี อีโอ้ย โอ้และนี่สิบสามคิวแล้วด้วยครับบอสครับแล้วตายเพียงแค่ศูนย์เท่านั้นนะโอ้แล้วเรียบร้อยครับจบเกมไปแล้วมาโก้ไปเก็บปิดท้ายมาตอนนี้มาโก้สิบเก้าคิว
สิบเก้า
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะสิบเก้า kill อ่าขอ
เฮ้ย
ไอมอสก็เอาเรื่องไอมอสอะ
สรุปเอ่อ player to watch สักนิดนึงนะครับมาโก้ครับจากดูไว้สิบเก้า kill หนึ่ง
มาเชปากหลามไม้
death เท่านั้นด้วยมอสเลิฟดูครับผมสิบสาม
โอ้โห
kill ศูนย์ death ครับไมกี้สิบ kill หนึ่ง
อือหือ
death โอ้โหสองหลักกันหมดเลยอ่ะสามคนอ่ะจากดูไว้หมดเลยด้วยอ่ะโอ้
โอ้โหรวมๆกันนี่คือผมบอกเลยนะประมาณสี่สิบสองคิวได้ไหมโอ้โห
แค่สามคนนั้นนะนี่ยังไม่ลงคนอื่นอีก
โอ้แล้วแล้วขึ้นมาตรงนี้นะครับโอ้โหบอกเลยฮะ ค่อนข้างที่จะ
อวย
มีปัญหาจัดจัด
ดูเดือด
โดนบล็อก
ดูเดือดนะครับโอ้โหไลเกอร์ฮะอาจจะต้อง
ครับ
ไอ้เหี้ย
ทำการบ้านสักหน่อยครับต้องอาจจะมาต้องแก้เกมกันดูครับว่าใน
กดเล่นเยอะเกินไอ้สัตว์ใช่ไหมเนี่ย
อาทิตย์สัปดาห์สัปดาห์หน้าเนี่ยต้องแก้ยังไงครับอาจจะไม่ใช่สัปดาห์หน้าเนาะมันต่อๆกันเลยราวที่สองนะครับ
อ๋อ
ก็ไลเกอร์ฮะตอน